สวัสดีครับ วันนี้เรามา ชมเหรียญกฐินพระราชทาน หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ด้านหน้าจะเขียนว่าพระมงคลสิทธาจารย์นะครับ ด้านหลังก็เหรียญนี้เป็น โค้ดนิยมนะครับเขาเรียกว่า โค้ดมะนะครับ เหรียญหลวงพ่อเหรียญนี้ ผิวลุ้งนะครับ ด้านหลังจะสวย ยันก็โค้ดก็จะตอกด้านบนนะครับ เป็นโค้ดมะ จะมีโค้ดมะโค้ดอะนะครับ โค้ดมะก็จะเป็นโค้ดที่นิยมในการเช่าหากันนะครับ โค้ดจะคมๆตอกด้านบนตรงนี้นะครับ ออกปี 2559 นะครับ ออกวัดตะโกนะครับเหรียญนี้เป็นกฐินพระราชทานของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ยัน ก็จะตามนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงพ่อยืนเต็มองค์นะครับ ก็มีไก่2ตัวนะครับหลวงพ่อรวยเกิดปีไก่นะครับ ก็มียันเถาะด้านข้าง